ที่เราได้เล่น มันทุกสาขาขอบคุณกันหนูขอบคุณที่ให้เกียรติขอบคุณมาก
ค่ะค่ะ
นี่ถือเป็นวินาทีความดีใจและตื้นตันใจของศิลปินรุ่นใหญ่วัย 76 ปีแม่เม้า สุดา ชื่นบานนะคะ ที่ถึงกับหลั่งน้ำตาเมื่อได้รับโทรศัพท์แจ้งข่าวว่าได้รับเลือกให้เป็นศิลปินแห่งชาติประจำปี 2563 สาขาศิลปะการแสดงประเภทดนตรีไทยสากลขับร้อง ซึ่งแม่เม้าค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับทีมข่าวถึงความรู้สึกที่ได้รับเลือกครั้งนี้ เพราะว่ารู้สึกภูมิใจดีใจที่มีคนเห็นผลงานที่ตนตั้งใจทำมาตลอด และก็ตั้งใจทำผลงานผลิตผลงานดีๆออกมาให้ทุกคน
มันก็ดีใจนะคะหนูเพราะเราทำงานมานานก็ไม่ทราบว่าทางก็ต้องขอบพระคุณทางกระทรวงวัฒนธรรมที่ให้เกียรติเราเลือกเรา ถ้าเราไปอยู่ตรงร้องเพลงเราก็ต้องต่อเพลงแต่งตัวทำไมเราถึงยังต้องแต่งตัวเพราะว่ามันร้องเพลงให้คนดู
ค่ะ
ใช่ไหมคะเล่นละครเราก็ต้องท่องบทถูกไหมคะ
ค่ะ
รับผิดชอบในงานมันก็สนุกกันไปคนละแบบถ้าไปเล่นละครเวทีบ่าย 3 โมงเย็นต้องถือกระเป๋าเตรียมตัวละ ไป วอร์มไปอะไรมันเป็นงานที่ แตกต่างกันสนุกนะหนูมันทำให้เราไม่ช้ำดิฉันไม่เคยได้อะไรที่แบบว่า
ค่ะ
ร้องเพลงก็ไม่ถึงเป็นเสียงทองคำเพราะว่าเราไปร้องไนท์คลับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่แล้วไปร้องเพลงฝรั่งหนทางร้องเพลงฝรั่งกับเราของเรากับฉันทนานี่ตลอดชีวิตเลยนะคะเพลงไทยเราไม่ร้องแต่พอเรามาอ่านแผ่นเสียงสำหรับเป็นเพลงไตเติ้ลหนังมันก็อยู่แค่ตรงคนรู้จักเราแค่นี้ใช่ไหมคะแต่ตรงนี้คือสิ่งที่เราไม่ได้คาดฝัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วตอนระยะหลังเนี่ยไอ้โครงการไอ้อะไรต่ออะไรมันก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมคุณ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราก็เฉยๆเราทำงานเรามีงานทำเราก็ happy แล้วนี่คือสิ่งที่คนทำงานอาชีพทางนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สูงสุดที่เราได้ต้องขอบพระคุณทางกระทรวงวัฒนธรรมที่ได้มองเห็นตรงนี้นะคะดีใจที่เพื่อนรักดิฉันคุณรุ่งฤดีแพ่งผ่องใสเราได้ด้วยกันตลกมากฉันขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณจริงๆที่
ค่ะ ค่ะ
ทั้งตัวดิฉันและคุณรุ่งฤดีแล้วก็ เราเองวันนี้ก็ถือเป็นวันดีนะคะเป็นวันดีๆที่เราได้รับอะไรที่ดีในชีวิตก็เป็นความสุขของคนสูงวัยอย่างนึง
แสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ